ใช่แล้ว ใช่จริงๆด้วยได้เจอลูกของตัวแล้วชื่อว่านพดลลูกของจันสุดาและออกหลวงเดือน ลูกเขยคนนี้จะขอรับผิดชอบเด็กชายคนนี้ที่เป็นลูกของลูกเอาไปเลี้ยงดู
สวัสดีครับช่อง GREENTEA TV นะครับเราจะมาเที่ยวงานที่ท่าน้ำนนท์นะครับ น่าจะเป็นงานเจ้าแม่ทับทิมนะเรา ไปดูกันเลยนะครับสวัสดีครับ
การสอนร่วมกับกระลอกศูนย์เยาวชนคลองเตย
ไป ก็มาตรงท่าน้ำนนท์นะครับ ตอนนี้ก็เวลา สามทุ่มยี่สิบสี่แล้วครับ
สมาคม ที่ดูแลศาลเจ้าแม่
เราก็จะไปทางตัวหอนาฬิกา
ทั้งสี่คืนด้วยกัน มองเห็นว่าครับเยาวชนคนรุ่นใหม่ ของเมืองไทยเราต้องมีอาชีพคนเหมือนทั่วไปครับดีกว่าลูกหลานท่านเป็นเด็กแว้นแต่จะหูขับมอเตอร์ไซค์ปั๊บปั๊บปั๊บในหนึ่งปีสองไม่ชาวบ้านก็เดือดร้อน ตีคนตียา
นี่ของกินละลานตามากครับ โอ้โห ช่วงนี้ก็ช่วงเทศกาลนะฮะ นั่งร้านออกกาศ นี่อะไรเอ่ย มันโถก็มีนะฮะ ก็ตรงท่าน้ำตรงที่เขาจำหน่ายตั๋วนะฮะ ก็มีร้านค้าเต็มไปหมดแล้ว
ตาพ่อเป็นอะไร
ตอนนี้
ดวงตาพ่อเป็นอะไร
ตากูมองไม่เห็น กูถูกไอ้สิงห์เดช มันควักดวงตาของกู
เร็วที่สุดไอ้สิงห์เดช
ใช่ แล้วตอนนี้มึงรู้ไหม มันเกิดอะไรขึ้นกับจันสุดา จันสุดาไม่รู้จะเป็นตายร้ายดียังไง
ได้เจอลูกของตัวแล้ว ชื่อว่านพดล ลูกของจันสุดาและออกหลวงเดือน
ใช่
ลูกเขยคนนี้จะขอรับผิดชอบเด็กชายคนนี้ที่เป็นลูกของลูก เอาไปเลี้ยงดู
มันยังน้อยที่วาสนา ในเมื่อเจ้าจะรับผิดชอบ เจ้านพดล เจ้าต้องรับผิดชอบและดูแล นกเลี้ยงเขาอย่างดีรับปากกับพ่อแต่พ่อคงจะอยู่กับเจ้าไม่ได้พ่อและพ่อ พ่อ จะต้องมีธุระที่ต้องไปทำอีกมากมาย นพดลเอ้ย ตาจะคอยช่วยเหลือเจ้าแต่ตอนนี้
ฉากก็ตั้งเรียนเสร็จ
ขอลาก่อน
แล้ว สิงหบดี ได้นำหลานไป
เป็นไดโนเสาร์
หรือว่าตาดี พ่อจะขอเลี้ยงดูเจ้าตลอดไป ขอให้เจ้าเติบใหญ่เป็นคนดี ทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าจะได้ตอบแทนด้วยความรักของเมตตาของพ่อ ออกหลวงเดือน
เราถวายแล้ว
ออกมาใช้ถูกสายตาพี่น้องชมครับรับบทบาทเป็นดาวเด่น นี่เป็นลูกหัวแก้วหัวแหวนของ แสงดาวแสงดาว คอยเป่าหูและคอยเสี่ยวสอนให้
มีแม่คอยรัก อารีชิงชัง ที่ใจ
น้องทาโร่ครับพระเอกอีกหนึ่งท่านที่มีความสามารถ
มา กากระดาษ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  ไว้นะสี่พี่น้องเขารออยู่ เขารอหนูอยู่เนี่ย
นี่ก็จะเป็นโซน
ตุ๊กตาหัวปิงคนเดียวเลือกเอาหนูอยากได้ตัวไหน
งาน ยิงเด็กเอามีปืนน้ำปลาด้วย
เอานี้นะเมื่อวานก็มาแล้ว ได้มา
จากนั้นมั่นใจอาวุธยังไม่เข้ามาเท่าไหร่ก็ต้องมาโต้ยกที่สอง
โอ้ตรงข้างหน้านี้มีสนามมวยด้วยครับ น่าจะเป็นมวยไทยครับ
และผู้ต่อ
ตรงนี้ก็จะมีเวทีมวยนะฮะที่ตรงท่าน้ำนนท์นะครับ เขาก็จะเริ่มใกล้ชกกันแล้วครับผมมาดูมวยน่าจะเป็นมวยเด็กของผู้ผู้หญิงครับ
อีกอย่างไม่เด่นครับ ยกสุดท้าย อีกยันเตะขาแล้วก็ขยับเข้ามาบ้างต่อยขวา อีกยันกระรอกเย็บซ้าย อีกยันขยับไปกระรอกถีบซ้าย กระรอกถีบซ้าย อีกยันขยับไป กระรอกเตะซ้ายอีกยันเตะขวาวืดอยู่ที่ยก แม่ อีกยันนี่ไม่ค่อยมั่นใจก็เตะอากาศตลอด ไปยกที่สามยกสุดท้ายอ่ะกระรอกขวางหน้าไว้ตี อีกยันกระรอกเตะซ้าย กระรอกเตะซ้ายอีกยันเตะขวากระรอกถีบซ้าย อีกยันเตะขวากระรอกต่อยหมัด
เอ้ย
ล็อกคอไว้
เอ้ย
โอ้โหมาอีกยัน กระรอกเวียงเอาจิกยันลงมาอยู่ข้างล่าง
มันมากมัน
ปลายยกสุดท้ายครับยกที่สาม หมดยกสุดท้ายครับยกเสร็จรู้ผลแพ้ชนะแล้วจะเพิ่งลงจากเวทีครับเดี๋ยวจะมีผู้ใหญ่ใจดีเสี่ยหุยโภชนาครับจะขึ้นมอบทิปให้รางวัลกับทุกคนทั้งคู่ครับ
ใกล้จะสี่ทุ่มแล้ว ด้านหลังก็ ร้านรวงก็เริ่มเก็บกันไปบ้างแล้วนะครับ แล้วก็ค่อนข้าง มีถนนยาวจนถึงตรงหน้าร้านนนเบเกอรี่นะฮะ ถึง ร้านนนเบเกอรี่จนถึงตรงหอนาฬิกานะของท่าน้ำนนท์ตรงโป๊ะเรือนะครับ มีรองเท้านะสามร้อยห้าสิบบาท ดูแล้ว เพราะมีพวกร้านค้ามากมายนะครับที่มาขายของนะ นะครับ ก็จบกันไปแล้วการเดินท่าน้ำนนท์นะครับ งานเจ้าแม่ทับทิมนะครับ อันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ช่องแชนทีครับผมมากขอบคุณครับผม